ำหรับใครนะคะที่มีปัญหาร่องแก้มถุงใต้ตาตีนกานะคะหน้าผากปัญหาริ้วรอยอะไรก็ตามบอกได้เลยว่าตัวนี้คือเห็นผลสุดๆนะคะเพราะว่าหนูใช้เองนะอืมนี่คือผิวหน้าของคนอายุสี่สิบนะคะสี่สิบนะคะแต่ว่าหน้าเด้งนะคะเซรั่มแดงยันฮีนะคะตอนนี้โหขายดีมากๆเลยแล้วก็เรามีโปรใหม่ค่ะคุณที่คุ้มมากๆเลยก็คือตัว Red Energy อันเนี้ยขวดละแปดร้อยเก้าสิบนะคะแล้วก็สามขวดนะคะจะเหลือขวดละเจ็ดร้อยสามสิบแค่นั้นเองนะคะคือเก็บไว้ใช้ได้สามเดือนเลยนะตกวันหนึ่งประมาณยี่สิบสี่บาทนะคะยี่สิบสี่บาทแต่หน้าเด็กขนาดนี้นะคะแล้วก็มีของแถมเป็นโปรโมชั่นพิเศษด้วยก็คือกัวซาตัวนี้นะคะเวลาใช้นะคะกัวซานะคะอย่าใช้ตอนที่เราไม่ได้ทาเซรั่มเพราะว่าตัวนี้จะช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนของเลือดนะคะบนหน้าให้เรามีเลือดฝาดนะคะแล้วก็ให้เหมือนผิวหน้าได้ออกกำลังกายตลอดนะคะโปรพิเศษนะคะสามขวดแถมกัวซาหนึ่งอันนะคะราคาพิเศษเลยนะคะจากเก้าร้อยแปดสิบนะคะเหลือเจ็ดร้อยสามสิบเท่านั้นนะคะโปรสามขวดนะซื้อกักตุนไว้เลยยังไม่พอนะคะแถมกัวซาอีกอันนึงนะคะคือไปใช้ฟินๆแบบหน้าเด็กกันไปเลยรับรองคนทักนะคะ